อืม นะคะ อืม งาน มีสต็อกนะคะ เข้าใหม่อีกสองหลัง สภาพ ใหม่นะคะ สภาพใหม่เลยไม่ผ่านการใช้งาน พื้นหลังเต็มแบบนี้เลย ป้ายหลังเต็มแบบนี้เลย พื้นเต็มนะคะ อันนี้ มีขายปลีกและส่งนะคะพี่ๆเช็คงานก่อนนะ เพิ่งเปิดไป มีขายปลีกและส่ง มันอาจจะเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นมาบ้างนะ เปื้อนฝุ่นทับทับมานะ แม่ค้าต้องไปทำความสะอาดนิดนึง อืม อืม งานมันจะประมาณนี้นะคะ อืม เปื้อนเปื้อนมาบ้าง อืม มี ไม่ค่อยมีของนะคะช่วงนี้ งานก็จะประมาณนี้เลย เปื้อนๆมารอบนี้ ต้องไป เก็บงานนิดนึง เปื้อนเปื้อนเปื้อน มันทับเถิบทับมา มันทับมา มันนี่มานะ มันอาจจะ อยู่ในของมือสอง อืม ทับมาอะไรมา สภาพ อันนี้จะเป็นตัวหวาน แวนโอสคูลตัวหวานนะ ตัวใหม่ เนี่ย สภาพมันใหม่นะ มีทับมาเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่น โอเค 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 อืม โอเค อืม หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับก่อนนะคะ เช็คของก่อน เก้า สิบ สิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบ สาม สิบสี่นะคะ สิบห้านะ สิบห้านะคะนี้ ป้ายหลังเต็มทุกคู่นะคะ อืม นี่ได้มาสิบห้าคู่นะคะ ใครสนใจนะคะ ขาย ปลีกแล้วก็ส่งนะคะ ขายปลีกและส่งนะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ